แล้วก็ดีใจนะ
นี่ ก็ดีใจดีใจครับผม
เราก็ดีใจดีใจนะครับ รู้สึกว่าน่ารักดี
ใช่ ใช่ครับน่ารักดีครับแค่เห็นเขา
รู้สึกว่าน่ารักดี
support เราก็แบบดีใจมากๆแล้วครับผมไม่นิดนึงเท่าไหร่
เราก็ดีใจมากแล้ว อะไรเงี้ย นิดนึงก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ก็จะเป็น feel แบบอย่างเงี้ยก็จับก็สะบัดหนีสะบัดทิ้ง
เบอร์ไม่เคยอันนี้ไม่จริงอันนี้โกหก
อันนี้แสดงว่ามัน react เร็วมาก
เร็วมาก
ไม่เออไม่อย่างนั้นแต่เออจะเงียบจะเงียบเงียบเงียบใส่แต่แบบเอาจะตึงๆนิดนึง
เออจะเงียบจะเงียบจะเงียบ เออจะแบบจะคุยด้วยก็จะแบบถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเช่นกินหรือยัง
เอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น เออก็กินแล้วกินแล้วแล้วก็แบบนี่ก็จะแบบพองอนสไปแล้วค่อยคิดได้เออกินอะไรยังเนี่ยก็ถามก็เป็นห่วง
อืม เออ เอ อ
อ๋อถ้าอย่างนี้เรารู้เลย
รู้รู้ครับรู้เลย
เขาบอกว่าเราเป็นคนลืมง่ายเพราะว่าเช้ามาเราก็คุยเหมือนเดิม
ค่อนข้าง
อืมใช่ฮะ
ทำไมเราไม่จำนิดนึงเลยเหรอวะ
ไม่
ไม่คือพาไปกินของอร่อยอ่ะก็หายแล้วอืมอืมอืมอะไร
ไม่ ไม่ค่อยเออ
เรา
อย่างเงี้ย
หลอกง่ายมากเลยนะเอิร์ธ
<laughs>
เขาพาไปกินของที่
ไม่เออไม่ค่อยแบบไม่ค่อยติดใจกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาจริงๆเพราะว่าแบบพอไปกินข้าวอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาด้วยกันสองคนไงเออมันก็มีความสนิทกันอะไรเงี้ยมันพออยู่ด้วยกันสองคนน่ะถ้ามันไม่คุยกัน
ใช่ ใช่เพราะแบบไม่ ถ้าไม่คุยกันมันไม่คุยกับใครละ
ไม่สามารถคุยกับใครได้ละ
ก็ต้องคุย
ต้องคุยกัน
ก็เลยแบบต้องคุย
มันต้องคุยมันต้องคุยจริงๆ อย่างตัวเคนะครับก็พอโตขึ้นก็จะมีความแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากๆไม่ไม่เอาจริงๆอ่ะตัวเค้กอ่ะคือมีความโตขึ้นมากๆแต่ว่าพอเขาอ่ะมาอยู่กับคนที่เขารู้สึกว่าเป็น
อืม
รู้สึก
ปลอดภัยมากๆกับเขาอะไรเงี้ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยมันเป็นทุกคนอยู่แล้วเราผู้ชายเราจะแบบเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
เขาจะแบบเป็นตัวของตัวเองอะไร
ใช่แบบอยากแบบงุ้งงิ้งอยากอ้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่จริงๆตัวเค้กอ่ะเป็นคนที่แบบ โตค่อนข้างโตมากๆเพราะว่าเขาไปอยู่เมืองนอกมาด้วยเนาะอืม
นี่ขนาดโตแล้วนะงี่เง่าบ่อยมาก
<laughs> เอาก็ห่วงไง
โอเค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 
เอาห่วงไง เออครับผม
อย่างซีอิ๊ว
อีกทีเป็นไง
ครับของเออหรอรู้สึกว่าส่วนตัวนะเออชอบ part โต <laughs> คือรู้สึกว่าแบบ part เด็กอะไรเงี้ยคือเราอาจจะแบบ
อืม อืม
คือเรียกว่าไงเดีย
รำคาญซีอิ๊วไหม
นิดนึงนิดนึงอาจจะด้วยแบบ
<laughs> ไม่อาจจะด้วยความที่แบบเขาเป็นคนเงียบๆด้วยแหละไม่ค่อยพูดใช่ไหม
ใช่แล้วเขาไม่ค่อยพูดแต่เวลากับเค้กเขาก็จะแบบด้วยความเป็นห่วงเยอะมันก็จะมีแบบพูดเป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่พอเขาโตขึ้นแล้วเขานิ่งขึ้นแล้วรู้สึกว่าเออชอบ part นั้น
อืม อืม อืม
แต่ว่าแบบคอมเมนต์รวมขอโทษครับแต่ว่าคอมเมนต์รวมๆอ่ะเขาส่วนใหญ่ที่ฟังแบบตามช่อง
ครับ
React หรือคอมเมนต์แฟนคลับเขาค่อนข้างโอเคกับที่เราเล่นไปแล้วก็แบบดีใจมากดีใจมาก
อืม อืม ใช่ครับผมดีใจมากๆขอบคุณทุกคนที่ชอบนะครับผม
เพราะว่าตอนแรกเราต้องเข้าหาเขาแต่พอตอนโตเขาต้องเข้าหาเรา
ใช่แรกๆคือเราจะมีความเป็นห่วงเป็นใยค่อนข้างจู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวเอิร์ธเองแบบนิสัยก็จะคนละแบบนิดนึงคือจะแบบ
อืม ใช่เปลี่ยนคนละ mood เนาะอืม
ใช่แต่ด้วยเข้าใจแหละเด็กอันนั้นนะเขาเล่นเป็น่เด็กแต่พอโตมาเออชอบ
ใช
mood ตอนโตมากกว่ารู้สึกแบบเฮ้ยกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยให้เขามาตามบ้างก็รู้สึกดี
อืม เขาเรียกว่าแบบ เออคุณเคยกับโลกมากขึ้นเออ
ใช่ใช่
ดีใช้คำดีใช้คำว่าคุ้นเคยกับโลกมากขึ้น
เออ เออ
เออ
เออจริงๆมันเหมือนไงมาพอเล่นไปแล้วมันเหมือนตัวเองมา อย่างเอิร์ธกับซีอิ๊วอย่างเงี้ย
มหาลัยอันมีความแอบมีความคล้ายคล้ายมีความ
มหาลัยมีความคล้ายกับ
คล้ายยังไงบ้าง
คล้าย
ตัวจริง
อ่ะให้เราพูดก่อน
ให้ผมพูดเนาะ <laughs> ให้ผมเป็นคนมอง <laughs> ไม่ใช่
แรงอ่ะ ห้ามแกล้งนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ ไม่แบบ ค่อนข้างเหมือนตรงไหนเหรอ
คล้าย
จริงๆนิสัยโดยรวมคล้ายค่อนข้างคล้าย
แต่ <laughs> บ้างแต่ว่ามันจะมีแบบ add on เพิ่ม
หมดเลยปะ ยก ยกเว้นแบบบางมุมอะไรอย่างเงี้ย
คือซีอิเขาจะเป็นคนค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าไงอะบางมุมคือซีอิจะค่อนข้าง ดีแบบ role model มากกว่าคือของเอิร์ธจะมีความแบบ เทาบ้างอะไรบ้างนั่นนี่อะไรก็จะมีความแบบ
อ่าเออ
เขาเรียกว่าไงอะค่อนข้างแบบเก็บตัวมากหรือแบบค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วเหมือนเอิร์ธตรงไหน
เหมือนเออตรงที่รู้สึกว่าแบบวิธี
ตรงไหน
คือรู้สึกว่าเวลาอยู่กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเข้าสังคมอะไรเงี้ยจะชอบจะแบบตรงหลายๆจุดแล้วก็วิธีการแบบ
อืม อืม อ่า
treat หรือคุยกับแฟนหรือคนรักอะไรเงี้ยคล้าย
อืม อ
ประมาณนั้นื
ม
ค่อนข้างคล้าย
อืม
อ่ะแล้วเรารีวิวเขาบ้าง
อืม
เรารีวิวเขาเหรอ
สรุปเหมือนหมด
ชอบอะแต่ว่าที่ชอบเค้กตอนเด็กอะเออไม่รู้นะแต่ว่าเค้กคือเค้กตอนโตอะน่ารักแต่เรารู้สึกว่า
อืม
ในมุมเราอันนี้
อืม
มุมเอิร์ธนะไม่ได้มุมซีอิวนะ <laughs> คือรู้สึกว่าพอเขาตามเรารู้สึกว่าเออเราชนะแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราที่เราแบืบ
อ่า อ ม
เรากำลังแบบเหมือนแบบเอาชนะแล้วหนูดูเรื่องดูเนื้อเรื่องตอนที่เราแบบเขากำลังจะแบบชนะใจหรือแบบ
อืม
นั่นนี่ที่เขารู้สึกอะเออรู้สึกว่ามันยังแบบ
อืม
มันน่าท้าทายกว่าอะไรเงี้ยในมุมเอิร์ธนะเออืรู้สึก
อ ม
อ่ะแล้วมันเหมือนในชีวิตจริงยังไงอะ
ชอบตอนเค้ก ไม่เหมือนนะไม่เหมือนคือยังไงนะ
character เขาอะ
อ๋อ
character หมายถึง character ไง
เหมือนในชีวิตจริงไหมใช่ไหม
เออ
คือนึกว่าถามว่าชอบอะไรกว่ากันก็รู้สึกว่า
อย่าเลิกลั่กดิ
ถ้าที่เหมือนเรารู้สึกว่าความจริงอะเขาเหมือนสูงมากหลายหลายอันอะไรเงี้ยแต่นี่ว่า
เออ อืม
part เด็กเขาคล้ายกว่าแบบใกล้กว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติเขาจะแบบงองแงงน้อยนานๆทีมันจะไม่ค่อยงองแงแต่เค้กจะมีความงองแงมากกว่าอะไรเงี้ยนอกนั้นวิธีการพูดการจาอะไรคล้ายมาก
อืม อื ม เออ ใช่ อืม อืม
ครับ
โอ้โฮดีใจมากครับผม
ดีใจ ดีใจมาก เพราะว่าแบบ
ดีใจมาก
มีทั้งแบบแฟนนิยายอะไรอย่างงี้เยอะเหมือนกันแบบว่าเขาก็แบบ
ๆใช่
วันนั้นแบบไปงานของแซนต้าพอจบงานเขาก็บอกเนี่ยพี่เป็นแบบแฟนนิยายตามมาเลยนะแบบหนูเล่นเป็นซีอิ๊วกับแบบเคได้ดีมากเลยแล้วแบบโอ้โหดีใจมาก
อืม อืม อืม
โล่งใจไหม
ใช่ครับผม
โล่ง
เพราะปกติ
โล่งใจมากครับผม
ใจเราโล่งใจ
คนอ่านกับคนดูจะแตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่แตกต่างกันแล้วคือแบบส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยแทบจะไม่เจอเรื่องนี้น้อยมากสำหรับคอมเมนต์เชิงลบหรือแบบ
ใช่ใช่ครับผม อืม ใช่ครับผม
ที่จะแบบเราเล่นไม่ดีเล่นไม่ถึงอะไรเงี้ยไม่มีเลยคือรู้สึกว่าโอ้แล้วรู้ดีใจกับน้องเพราะน้องเป็นเรื่องแรกอะน้องคงแบบ happy มากอะไรเงี้ย
อืม อืม เราทั้งสองคนแบบ ไม่ใช่แค่เราทั้งสองคนทุกคนทุกคนจริงๆครับผมแบบ
แค่เราแบบทั้งทีมงานผู้กำกับอะไรใช่พี่นิว
ตั้งใจกันมากๆแล้วแบบเห็นผลตอบรับ
ใช่
feedback กลับมาว่าทุกคนชอบแบบเราดีใจมากๆครับผม
ดี คนที่ได้ดูแบบดูจริงๆจังๆแบบสัก7-8ตอนอะมันถึงจะเริ่มแบบเข้าใจว่าอะไรยังไงเพราะว่าตอนแรกๆมันจะมีความเนือยๆนิดๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผม อาใช่ครับผม
แต่ถ้าดูถึงจุดแล้วทุกคนจะเริ่มอ๋อรู้ละว่าทำไมเขาต้องปูเรื่องเยอะปูเรื่องนานเลยอะพอคนเริ่มอินเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้ดีอยู่กันเยอะแต่ว่าส่วน
อืม อืม ไม่เป็นไรถึงเขาไม่มีเวลาเดี๋ยวบินตามไปได้ครับผม
เออรอนะอันเนี้ย <laughs> โอเคก็คือประมาณว่าตัวส่วนใหญ่อะถ้าแบบ
เออ อืม
กลับมาปุ๊บแบบมันก็จะมีงานติดๆกันเราจะมีเจอทั้งแบบในตารางที่แจ้งนอกตารางนั่นนี่เราก็จะเจอกันบ่อยแบบงานปิดมากเราเจอกันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบพอไปเที่ยวมันก็เหมือนแบบอ่ะแยกย้ายกันกลับบ้านนะอะไรเงี้ยน้องก็แบบกลับบ้านเราก็ไปเที่ยว
อืม อืม ใช่ ใช่ครับผม อาอืม เหมือนได้ใช้เวลาส่วนตัวอะไรอย่างงี้เอออา
ใช่ บ้าง
ชวนเขาเล่น TikTok ไหมเพราะว่าเห็นเอิร์ธบอกส่งไปให้แซนต้าแซนต้าแบบอันนี้ไม่เต้นอันนั้นไม่เอา
อันเนี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าแบบบางทีอ่ะหนูก็ส่งไปแต่แบบบางทีเวลามันไม่
<giggles>
match เหมือนแบบว่า
เออใช่
เรากำลังจะไปงานพอปุ๊บแบบพอจบงานแล้วแบบโอ๊ยเพลียทั้งคู่แล้วก็เลยแบบไว้ก่อนละกันเลยมันเหลือเลยแปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อนนะอะไรเงี้ย
อืม ใช่ แปะไว้ก่อนอืม
พอคนอินถึงในชีวิตจริงเราซีเรียสนะ
ประมาณนั้น
เออ จริง
คือรู้สึกบอกว่าไงดีอ่ะก็ดีในบางจุดครับแต่ว่าบางจุดเราก็รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าไงมันไม่ใช่ไม่รู้สึกไม่ดีแต่แบบ
อืม
แค่เป็นห่วงเขาอะเป็นห่วงคนดูมากกว่าว่าแบบเอ้ยเขากลัวเขาคิดมากคิดเยอะอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราก็แบบพอเราสนิทเราอยู่ใกล้กันบางทีเขาแบบ
อืม
เขาเรียกว่าไงอะบางทีเขามีภาพในหัว
พอเขามีความ
เขามีความคาดหวัง
เยอะอะไรเงี้ยใช่
อืม
คาดหวัง
เขามีความคาดหวังอะไรเงี้ยเขากลัวแบบบางทีนิดๆหน่อยๆบางทีแบบสมมุติเรามีแบบเขา
อืม
feel ไงเหมือนแบบพี่น้องสนิทกันนั่นนี่มันก็จะมีบ้างที่มันแบบงอนๆกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม อามีอยู่แล้วใช่เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วเวลาแบบกลัวเขาแบบไปเอฟเฟกต์กับเขาแบบเขาเก็บไปคิดเยอะว่าเราทะเลาะหรืออะไรงี้นั่นนี่หรือเปล่าซึ่งความจริงมันไม่มีอะไรในมุมเราอะไรเงี้ยแค่ตรงนั้นเลยที่แบบเป็นห่วงอะไรเงี้ยเพราะบางคนแบบจะอินมากๆยิ่งแบบถ้าเป็นแฟนต่างชาติหรืออะไรเงี้ยที่เขาไม่ค่อยได้เห็นว่าเราแบบอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงเงี้ยเขาก็จะคิดมากเขาก็จะแบบกลัวเขา
อืม อืม อืมอืม อืม ใช่ครับผม
fail อะกลัวเขาแบบ
ใช่ๆๆๆอืม
down อะไรเงี้ยแค่ห่วงตรงนั้น
จริงๆเราสองคนไลฟ์สไตล์นี่คล้ายๆกันไหม
คล้ายค่อนข้างคล้ายค่อนข้างคล้ายแต่ว่าก็จะมีแบบบางช่วงแล้วแต่เขาก็จะแบบคือติดบ้านอะติดบ้านกันทั้งคู่แต่ก็จะมีอาจจะชอบออกไปเที่ยวบ้างก็ลากกันไปอะไรเงี้ยแต่แบบ
คล้ายครับค่อนข้างคล้ายใช่ครับผม อืม อืม ครับผม อา เป็นช่วงๆดีกว่าเป็นช่วงๆที่แบบจะมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็จะมีบางช่วงที่แบบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
เป็นช่วงๆ
แต่ส่วนมากก็อยู่
ผม
ก็อยู่กันเหรอ
ด้วยกันเนอะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ๆๆอือส่วนใหญ่ก็อยู่ด้วยกัน
คุยกันเรื่องอะไรมากที่สุดเวลาอยู่ด้วยกัน
เพราะ ก็โอ้เยอะแยะอะเลยเปื่อยเรื่องเกมเรื่องค่อนข้างไร้สาระเยอะ <laughs> ไม่ค่อยมีสาระ
อืมเรื่อยเปื่อยครับผม ใช่ส่วนมากไม่ค่อยหาสาระไม่ได้ครับผม
ไม่ค่อยหาสาระใช่ก็แบบกินนั่นกินนี่อะไรเงี้ยแบบ
ใช่ครับผม ใช่อะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่อยเปื่อยครับผมชีวิตประจำวัน
คุยเรื่อยเปื่อยเห็นนกเห็นไม้ก็คุยเมาส์นั่นนี่เห็นอะไรก็
อืม
พูดไปเรื่อย
สารทุกข์สุขดิบเจออะไรมาบ้างก็มาเล่าให้กันฟังอะไรอย่างเงี้ย
ๆจริง
พอ
พูด
ครับผม
คนเขาคาดหวังว่าเออในความจิ้นของเราเนี่ยทำให้เรากังวลมากขึ้นใช้ชีวิตยากขึ้นไหมในการสองคนที่จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อย
อืม
คือเหมือนต้องมาเสิร์ฟจิ้นหรือว่า
ๆ
เออ
ต้องแบบ
อ๋อ
ต้อง
อ๋อ
อยู่ด้วยกันคนถึงจะได้แบบว่าอะไรอย่าง
service ก็อะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อไม่
แต่ตรงนั้นเราไม่ค่อยได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่ได้ซีเรียสเลยครับผม
รู้สึกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าเวลาเราทำอะไรเงี้ยเราทำแบบตอนที่เราว่างตรงกันจริงๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้
อืม ใช่ ใช่ครับผม
ทำให้มันบิวขึ้นมาให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราแบบโอเคเราว่างเราก็ทำนะแบบ
ใช่ๆๆ อืม
เราเริ่มจากการที่เราแบบไลฟ์สไตล์เราอยู่แล้วเพราะว่าเอิร์ธชอบเต้นเขาก็ชอบเต้นมาแค่มาเต้นด้วยกันแล้วแบบบางที
ใช่ อืม
challenge หรือคอนเทนต์นั้นอ่ะมันเอื้อในการที่แบบภาพมันออกมาจริงอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเรา
ใช่ ใช่อืม
happy ในการที่เราว่าเต้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องเหนื่อยมันไม่
อืม
อืม
ได้แบบเราไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเราไม่ได้ fake อะไรเงี้ยเพราะเราก็สนิทกันจริงอะไรเงี้ยจนบางทีแบบสนิทกันเกินบางทีก็แบบมีนิดๆหน่อยๆกระทบกระทั่งบ้างอะไรเงี้ย
อืมๆๆใช่ อืม ใช่ฝากด้วยนะครับ EP 14 นะครับ EP สุดท้ายนะครับลุ้นรัก 12% นะครับ ก็รับรองได้ว่าEP ต่อไปนะครับ ทุกคนจะ happy ไปกับเรื่องราวของลุ้นรัก
ครบรสมากอันสุดท้ายใช่ครับแล้วก็
12% แน่นอนครับผมใช่ครับ
บอกเลยว่า happy ending นะครับลองไปดูอยากให้ดูมากจริงๆมันเป็นแบบจบแบบ
อืม ใช่ครับผม
ชีวิตจริงๆเลย
ใช่ ส่วน way นะครับ จะไปเป็น way ไหนก็ทุกคนต้องฝากติดตามด้วยนะครับผมใช่ฮะ
ต้องรอดู
ฝากด้วยนะครับ